ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ริชชี่ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมที่จอดเรือชาวประมง ของหมู่บ้านเขาปิหลายนะครับ ที่นี่ ไว้สำหรับ หลบคลื่น หลบลมทะเล ตอนคลื่นแรงลมแรง เข้ามาจอดพักที่นี่นะครับ เพื่อนๆที่นี่ บรรยากาศดีมาก อากาศดีมากนะครับ ครับ วิวสวย น้ำใส ครับสวยมาก พี่น้องเห็นแล้ว อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ และ กดติดตามให้ด้วยนะครับ หวังว่า คลิปนี้ จะถูกใจ เพื่อนๆกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ